ใส่ปลาข้าว
ครับมื้อนี้เด็กน้อย FC เอาปลามาสู่กินครับตามที่เคยสัญญากันไว้ เด็กน้อยทางอำเภอเชียงยืน ตกเบ็ดมาได้ เอาปลาคอมาสู่กินผมก็เลยพาต้มสู่กินครับ เด็กน้อย FC ตกเอาเล่นมาน้อง ไปใส่หนองไหนคือได้มา <laughs> แน่นอนเด้อ
ออกมาแล้ว
ปลาคอสามตัวครับปลาคอสามตัวปลาช่อนสามตัวครับ ซื้อถ่านมาแล้ว มาเดี๋ยวว่างไว้ได้ดังไฟให้น้อง
เอาเดี๋ยวแบบ
ฮะได้เอาเดี๋ยวไปใส่เอง
ไปโทษครับ
เอาแบบ
ตักให้เต็มๆเลยจ้ะ
เต็ม
บักเรื่องขอปลาไว้
ไปเลยอ่ะ
บักเรื่องขอปลาไว้เด้อ
กองอยู่
นี่ไปครับล่างปลาได้หมด
ไปยังไง
นี่ไปปลาได้หมดยัง
ไปตักน้ำมานะ
ไปเรื่อยให้พวกนี้จี้ไปตัวไปแล้วครับ
มีทุกอย่างน้ำมั้ง
ต้องไปต้องสูงไปถือไปตักแล้วมันเป็นรถ
ไปมอไซค์นะถ้าได้ขี่ดีๆจะซื้อยังก่อน ซื้อน้ำบ่
คือจ้ามถัง สัญญาวาสมาอีก
เบิ่งขอปลาไว้
ไปดังไฟเข้ากัน
ไปแล้วครับหน้าครับแต่ทางนั้นที่เด็ดกัน
ที่ไงเดี๋ยว
ไงครับรถ200
คนงานหลายบ่
หลายครับ
โอ้โรงงานบางอย่างที่ว่าตึงเมืองเกิงเฮ็ดที่นั่นนี่ว่าคนโรงงานไหนคนโรงงานเฮ็ด
เล็กปั๊มนี่เกี่ยวทางปั๊มแล้วครับ
โอ้ ยุ่งทางมันนี่เขาเจ้าปล่อยปลาว่าผมก็ไปเบิ่งแค่ว่าเป็นคลอง ยุ่งทางเขามีคลองน้ำนี่ ก็ขุดคลองน้ำรอบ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 โรงงานเลยว่ะ
มันไม่ได้ปล่อยครับ
เมื่อไรไปไทยคลิปเขาอ่านมันไปอยู่พานอยู่ ไปไทยอยู่บ้านใน อยู่บ้านแลนอยู่บ้านหัวระคำเนาะ
ร้าน
หัวระคำ แม่นบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยว
บ้านหัวระคำนั่นก็เกี่ยวครับ กดครับ
เหี้ยเกือบรับแม่ง
อืม
เข็มแท่งค่ะ
ใส่ ไปเด็ก ไม่เลย
ดีนอกเกือบกูนายอยู่ เอาจบดีไล่ต่อไป
ถึงแล้วห้องผม อืม
ไม่รู้
อืมได้ บ่แม่นดอก นี่กี่มาจ้ะ
เดินมาไปมา
นี่จังเลย
เข้าไปได้ไหม
พวกมันตัวใส่เบ็ดเอาอย่างเดียวป่ะ
ไปตรงครับ
สิบเอ็ดครับ
พี่ โอ้ แน่นอนเด้อ
มียัง หันบ่แม่ อันนี้ล่ะ
เคยฟังหมดแล้วนั่นแหละ โอ้ยอดไข่แล้วนะ ต้องลวกซะก่อน ลวกความข้าวมันออก
เอาพวกอันนี้ไว้ได้ครับ
เอาว่างไว้ในขันก่อนก็ได้น้องเดี๋ยว
แต่ว่ามันน้องรัก มรดกตกทอด
มันมากเลยดิ
ตกทอด
มากมาก ที่ของ นี่มาแล้ว ปิดเลยครับ ผมปิดแล้วครับ
ไปขอไปบ้างผสมน้ำไหม
โอเค เดี๋ยวเอาช้อนมาคนกัน ช้อนคนเข้ากัน
ไม่โดนเนี่ย ไปเดินไทยเลย ไปวันไม่ตายจ้ะ
เดี๋ยวหาตะไคร้ อ่ะ
ขอ
เดี๋ยวหาตะไคร้บาดนี้อ่ะ
น่าจะ
ขามใบบักขามใบบัว แบบท้องนะครับ
ต้มไม่ล้างข้าวกันบ่
เป็นหัวมันแต่ น่าจะต้มใส่ใบบักคำวอนน่ะนะ เทน้ำตัวนั้นออกก็เอาน้ำตัวใหม่ใส่ ลวกความคาวมันออกก่อน
ไม่ไกลที่กู
น้ำมาเที่ยวไว้น้ำ เป็นตะมืนเถอะเที่ยวไว้ดีๆมันมึนเด้อ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ เรื่องของเขาเห็นข้างในข้างในไหน คือแม่ไม่เขาบอกว่า มันไก่ตีมันหนาข้อก็หนา บ่แม่นเบิ่งเอาแม่งอนหน่อยงอนตัวแม่มันสิออก
พอปะ
พอแล้วพอแล้ว
หนูอ่อน อ้าว
มึน
โอ้ตัวใหญ่เติบเดะ มันตลาดมันสิตัวจักบาท <laughs>
ไปทางไหนแต่ว่า โอ้ต้องไปตัวเด็กบู คือบ่มี บ้านนะคือ เนี่ยแล้วดู เจ้าเด็กบัว ก็เลย ไม่ได้เลยเฮ้ยเจ้าคนต้องไปต่างคนอยู่ครับแล้วไอ้หมวยบูไปเย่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 หมวยหมวยบู นี่บูอะไรพวกนี้ประมาณ
ใครกันคอย ต้องกินจักเทียตะกี้หัวใหญ่กว่านี้
เห็นไหมครับ
อืม
หัวมันใหญ่กว่านี้อยู่
อืม
เอาไปบักขามลงใส่น้ำกันแล้วเนาะ
โอเคเอ๊ะนิกกี้
อืม
กูไปสะพานเนี่ย
ว่า
ฮะ ฮะ
เทพดา เอา
ถ้าว่าไปมึงก็ขี่กับหมด
ไป ไปแล้วกระเป๋าครับ ไปโลด
เออมึงขี่
ไปดอก
ใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไป ใส่ข่าตะไคร้แล้ว
เอา
ต้มปลาช่อน
โอ้ยเฮ็ดหาแม่
เด็กน้อย FC มาฝาก มาทำกินด้วยกัน
กูจะได้กู
สุกแล้ว
ทุบเกียร์มันหน่อย
เกี่ยวอยู่
โอเค
ให้ปีเลยครับ
ตั้งไว้มันก่อน
แม่งเนี่ย ต้มปลา ประชารัฐ ลมน้ำ
บักหนาวยังง่ายๆมา ลงเลยแบบ
ประชาพัชรี
อืมคนเดี๋ยวสอน โอ้
โมงแล้ว หามึงก่อน
บ่าย 2:17มาตั้งแต่บ่าย มาตั้งแต่ตอนเที่ยง
อืมเข้าท่าเว้ย
ฮะ เข้า
อ้าว
มีหอดไข่มันเนาะพี่ ปลาก็เลย อืม อืม อืม
เอา อย่า
โอเค
ปลาไม่กระดูก
มันก็ตรงนี้แหละต้มปลาค่อ รสชาติใช้ได้มั้ยน้อง
ใช้ได้แล้ว
เออโอเค โอเค
อ้ายว่ากินบ่
กินได้ก็กินอยู่เอาพากันกิน อืม เอาใส่แบบมะขามอ่อนเอาซ้ำนั่นแหละ
เพี่แม่
มันก็บ่หามันนั่งดีๆนะพี่
เขากินเลยเห็นแล้วนะ หมดแดงกันทั้งกู
กินไป
ก็กินดีๆเดียว
เอาไปกินมาก่อน
มากินด้วยกัน ที่ไหนบ่กินปลาค่อเนี่ย <coughs> กินลากิน
กินอย่างกันดีกว่า
มาเด้อพ่อพี่น้องครับมา ครั้งแรกเลยนะตกเบ็ดมาปลาค่อมาฝาก มาผมเฮ็ดสู่กิน แล้วพวกเขาก็บ่ค่อยกินข้าว
ติดมือฉัน
หัวกากระเสียบ
เดี๋ยว ติดมือ
ที่บ้านกินหน่อยแท้
ออกแล้วเดี๋ยวผู้นึง แซ่บครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ปลาควางปลาควาแบบสดๆ ครั้งแรกเล็กหน่อยเอามานี่